สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ ผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ขออนุญาตมาอัปเดตในส่วนของโครงการนะครับ จากการที่ให้สินเชื่อของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งมาแจ้งข่าวกันนิดนึงนะ ออมสินครับประกาศปิดรับสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากชั่วคราว แจ้งวันเปิดใหม่อีกครั้งนะครับ เนื่องจากมีคนสนใจจำนวนมากนะครับล่าสุดครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คือเมื่อวานนี้ครับ เฟซบุ๊ก MyMo by จี เอส บี ครับได้ลงประกาศธนาคารออมสิน ขอปิดการรับสมัครกู้ออมสิน สินเชื่อเสริมพลังฐานรากชั่วคราวครับ เนื่องจากมีผู้ขอเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ หลายท่านก็อาจจะงงๆอยู่ว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้ทำไมแอปพลิเคชันเนอะ MyMo เนี่ยนะครับปกตินะก็มีกำลังจะขอเลยไอคอนที่ขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากมันหายไปไหนนะครับผมทางด้านของธนาคารเนี่ยนะครับขอปิดการรับสมัครสินเชื่อเสริมพลังรากชั่วคราวนะเนื่องจากอย่างที่แจ้งไปครับมีคนจำนวนมากนะเข้าใช้บริการนะครับยังไงสำหรับผู้ที่สมัครนะครับได้แล้วหรือสมัครไปแล้ว ธนาคารครับก็จะยังคงพิจารณาแล้วก็แจ้งผลอย่างต่อเนื่องนะนะครับอีกครั้งหนึ่งที่จะเปิดให้บริการครับก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็รอติดตามนะครับข้อมูลเนาะทั้งนี้ครับธนาคารออมสินเตรียมเปิดให้มีการกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากโดยยังคุณสมบัติของคนที่สมัครไว้เช่นเดิมและยังคงดอกเบี้ยครับ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนไม่ใช้คนค้ำและเป็นอาชีพอิสระก็กู้ได้และจะปรับวงเงินจาก ห้าหมื่น เป็น สองหมื่น บาทครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนจากทางด้านของธนาคารออมสินที่มีการประกาศนะครับในการที่จะต้องนะหยุดชั่วคราวด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดใหม่วันที่ ยี่สิบสาม คือวันพรุ่งนี้นะยังไงก็อดใจรอวันพรุ่งนี้ก็ลุยกันต่อนะครับอ่ะใครที่ได้รับนะหรือเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยนะครับมันไม่เห็น ห้าหมื่น ไม่ต้องแปลกใจนะทางด้านของธนาคารออมสินปรับให้เหลือ สองหมื่น บาทครับและในขณะเดียวกันครับวันที่ ยี่สิบสาม ใครที่เคยกู้นะสินเชื่อทางด้านของออมสินนะครับเป็นสินเชื่อฉุกเฉินปี หกสาม ท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันให้วงเงินสูงสุดที่ สองหมื่น บาทครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตแบบเร็วๆให้กับท่านได้รับทราบสถานการณ์ของนะสินเชื่อเสริมพลังฐานรากธนาคารออมสินครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับท่านได้รับทราบกันครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ